เอาละครับก็ต้องขอกล่าวสวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกท่านครับก็ห่างหายหน้าหายตากันมานานครับอยู่กับผมอาคาสะก็วันนี้นะครับเป็นการอัปเดตนะครับที่ยิ่งใหญ่มากๆนะสำหรับผมเพราะว่า ก็อย่างที่รู้กันครับอัปเดตรอบนี้เป็นการ collabo ครับกับเรื่อง อะไรนะเดี๋ยวแป๊บนึงนึกชื่อเรื่องกันไอ้มุมมองนักอ่านพระเจ้านะครับหรือว่าชื่อในเว็บตูนคืออะไรนะอ่านชะตาวันสิ้นโลก ก็นะครับเนื้อหาอัปเดตในครั้งนี้นะครับมีคอนเทนต์เข้ามาเยอะมากก็มาดูกันเลยครับว่าอัปเดตในครั้งนี้มีอะไรบ้างเนาะก็ อย่างแรกเลยครับตัวละครมา2ตัวครับคือทางด้านของคิมดกจาครับพระเอกของเรื่องกับจองฮีวอนครับ นางเนี่ยถ้า จำไม่ผิดเนี่ยเป็นนักดาบภายในเรื่องซึ่งดกจาเนี่ยชุกปั้นเลี้ยงมานะ เป็นคนที่ดกจาปั้น <coughs> ก็ ไม่ต้องอะไรกันในเรื่องมากครับมาดูที่ ข้อมูลภายในเกมครับคิมดกจาครับสังกัดอาจตาวันซิโลกนะครับประเภทนะครับตีใกล้เนาะก็ การโจมตีตี critical ครับสร้างความเสียหาย critical 300% ครับพร้อมกับแจก2 buff ครับนั่นก็คือ buff พลังโจมตีสุดท้ายครับกับทางด้านของความเร็วโจมตีสุดท้ายครับ ให้กับคนในทีมเนาะก็ มาแทนทางด้านของเจฟกับไอรีนครับ ก็ บอกได้เลยครับว่าใครเปิดลินไปก็ ค่อนข้างจะน่าเสียดายเนาะ เพราะว่ามันอันนี้มัน buff 2 buff อ่ะก็จะทำให้ตัวละครในทีมเนี่ยมีตำแหน่งว่างขึ้นเนาะ แล้วก็ skill active ครับสร้างความเสียหาย 1,250% ครับของพลังโจมตีนะครับและได้รับ buff มนุษย์ไฟฟ้าครับ เพิ่มอัตรา critical ให้ตัวเอง 20% นะครับแล้วก็เพิ่มแม่นยำ 50% oh my god แม่นยำ 50% ก็คือจะกลายเป็นตัวที่ตีแม่นที่สุดในเกมนะครับคิมดกจา เป็นตัวที่ OP มากเนาะ ก็ ผมก็โดนคริสแพทที่แล้วไปล้านหนึ่งมีบี้เหลือให้คิมดกจาแค่ล้านหนึ่งก็น่าจะได้แค่3ดาวแต่ก็ตัวมันบังคับเปิดอีกอย่างผมกลัวด้วย และตัวต่อมานะครับจองฮีวอนครับจองฮีวอนครับสังกัดอาจตาวันซิโลครับประเภทความเสียหายระยะใกล้เหมือนกันการโจมตีติด critical ของจองฮีวอนครับสร้างความเสียหาย critical 100% ครับ ตีเป็นวงกว้างนะ3 เมตรครึ่งก็แล้วก็จะมอบ debuff <coughs> นะครับเปลวเพลิงโลกัน นาน2วินาทีเป็นโดยเปลวเพลิงโลกันนะครับจะสร้างความเสียหาย 40% ครับของพลังโจมตีทุกๆ 0.2 วิก็คือ สร้างความเสียหายทั้งหมดเนี่ย อันนี้ 0.2 1 วิก็ 5 ครั้งสร้างความเสียหายทั้งหมด 4 ครั้งก็คือ 400% ก็คือการโจมตีติด critical ของจองฮีวอนเนี่ย จะสร้างความเสียหายเนี่ยประมาณ 400% นะครับจาก debuff ทั้งหมดไม่รู้ว่าไอ้ debuff เนี่ยมันซ้อนทับได้หรือเปล่าแต่ถ้าซ้อนทับไม่ได้ก็จะเป็นอัตราความเสียหายตามนี้เนาะก็คือ 0.2 วิเนี่ย 20%แล้วก็ skill active ครับ มอบเวลาพิพากษาให้กับตนเอง 10 วินาทีก็คือใช้กดแล้วให้ buff ตัวเองครับ โดยนะครับ buff พิพากษานะครับจะมีเพิ่มพลังโจมตีสุดท้าย 25%แล้วก็เพิ่มอัตรา critical 20%โดยจองฮีวอนกับคิมดอกจาครับจะเป็น 2 ตัวละครที่ น่าจะดีที่สุดนะครับในสำหรับPVE เนาะเพราะว่า PVE ตอนเนี้ยคริสไม่ใช่ดิไอตัว เอ้ยเรียกว่าดีสุดก็ไม่ได้ดิเพราะว่า ไอ จองฮีวอนเนี่ยมัน damage น่าจะสู้ลินไม่ได้ ก็ แต่ว่ามันเสถียรเนาะก็นี่ครับ สามารถเอาจองฮีวอนใส่เข้าทีมได้นะครับ เนื่องจากคิมดอกจาเนี่ยมัน buff 2ตำแหน่งเนาะก็เอาแทนเจฟได้ แล้วก็มีสัตว์เลี้ยงนะครับบีฮยองครับ โดยบีฮยองไม่มี อันนี้เนาะไม่มีทางด้านของเรียกว่าไงไอ ค่า stat ให้ก็คือเป็น สัตว์เลี้ยง collab เฉยๆก็เข้าใจได้ครับ เพราะว่ามันเก็บยากเนาะถ้าผู้เล่นใหม่ที่เข้ามา แล้วก็มีอัปเดต dungeon collabo ร้านค้า dungeon ก็โปรไฟล์ใหม่ 5 รูปโปรไฟล์ อันนี้เพิ่มมาเยอะมาก เพิ่ม stage ใหม่ครับ ก็เพิ่มมา 800 stage เลยทีเดียว แล้วก็ ไอสถิติบาบาบาครับไม่เกี่ยวกับเรา เพราะว่าเราขึ้นไปไม่ได้ เพิ่มอิทธิพล เพิ่มระบบข้ามขีดจำกัดก็คือ เพิ่มเวล 60 นะครับ โดยข้ามได้แค่ unique กับ legend เนาะก็ rare ไอตัว epic rare อะไรลงไปเนี่ย มันจะตันที่ 50 เนาะมีแค่ unique กับ legend โอเค ขยายจำนวนชั้นสูงสุดหอคอยไม่สิ้นสุดเป็น 800 ชั้น ขยายชั้นสูงสุดของ Dungeon XP กับ dungeon ตาหน่วยอัศวินไป300 ชั้น อันนี้เพิ่มมาเยอะมากเนาะ แล้วก็ตาหน่วยอัศวินครับจะมีปลดล็อกแบบใหม่เนาะ ก็น่าจะได้ค่า stat ที่ค่อนข้างเยอะพอสมควร เพราะว่าดูจากรูป มันจะอัพเป็นขั้นๆไปเป็นขั้นบันได เพราะงั้นมันจะแยกสายแบบนี้ไม่ได้ก็คือ ปกติเนี่ยเราจะอัพเป็นโจมตีก็คืออัพยัดโจมตีไปเลยแต่อันนี้ก็คือมันจะไปตามขั้นมันมีโจมตีป้องกันเลือดหลบแม่นยำหลบหลีกเงี้ยอัพไปเรื่อยๆเนาะ แล้วก็เพิ่มรางวัลการเชื่อมต่อบัญชี หนึ่งครั้งนั้นไม่ก็อ๋อก็คือเพิ่มบี้ รางวัลเป็น5,000เสียงเพลงมันจะเข้าไหมเนี่ยมีงานกีฬาประจำมหาลัย หออยู่ใกล้ เสียงแม่งโคตรดังเลย แล้วก็กวาดล้าง auto เป็น 6 ครั้งสำหรับผู้เล่นเติมข้ามโฆษณา ปรับปรุงฟังก์ชันท้าทายบอส blah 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 ก็คือไอ้ฟังก์ชันท้าทายบอสเนี่ยเราสามารถกดให้มันตีบอสอัตโนมัติก็คือ เรากินอาหารทิ้งไว้แล้วเราก็ปล่อยยาวได้เลยครับ ไปนอนไปทำอะไรก็ได้นะ แล้วก็ ปรับปรุงระบบกลุ่มอันนี้ไม่เกี่ยวกับเรา เปลี่ยนธีมหลัก interface และ background music ภายในเกม เปลี่ยนไอคอนแอป เปลี่ยนหน้าจอ title และหน้าโหลดเกม ปรับ balance รางวัล โอเค นี่ balance รางวัลนะครับ เนื่องจากไอ้คนเรียกร้องกันไปเยอะเนาะไอ้ใบเรียกอัศวินเนี่ย เพราะว่า ไอ้ legend กับ grand เนี่ยมันได้เป็นไอ้ ตำราไอ้ตัว unique เนาะซึ่งมันไม่คุ้มก็เลยปรับให้เป็นตั๋วเรียก อันนี้ก็เหมือนเดิม อ๋อ เปลี่ยนจาก legend 1เป็น legend 2โอเค ปรับ balance หอคอยไม่สิ้นสุดตั้งแต่ชั้น 700 ลงไปก็คือจะปรับให้ง่ายขึ้น แล้วก็ ปรับ ความเสียหายต่อเนื่องสถานะผิดปกติอ๋อโอเค จะถูกกว่าขึ้นอยู่กับพลังโจมตีโอเค อันนี้ก็เป็นแพ็คไอสตาร์วันซิโลก็คือเป็นใบสุ่มใหม่เนาะ แพ็ค อันนี้ 7,000 รูบี้300ใบสุ่ม 1,000 ใบสุ่ม 2,000 4,000 ถ้าเป็นอย่างเงี้ยตู้น่าจะแค่ตู้ละหมื่นปะ ไม่ดิมัน10 ครั้งต่อบัญชี ไม่เชื่อไม่แน่วะ โอเคไม่มีอะไรละ ปรับปรุงระบบปรับให้ไม่แสดงน้ำยาเมนูอาหารที่ไม่อยู่ในครอบครองแก้ไขบั๊ก แก้ไขปัญหา อันนี้บั๊กบาบาบา มาครับก็สรุปเนาะ patch นี้คิมดกจากับจองฮีวอนครับคิมดกจาครับเป็นตัวที่แทบจะบังคับเปิดเลยเนาะเพราะว่ามันมาแทน2ตำแหน่งก็คือตำแหน่งของไอรีนและเจฟ ก็ ไปตัดสินใจกันเอาครับสำหรับคนที่คิดจะเปิดไม่เปิดแต่สำหรับผมเนี่ยเป็นตัวละครอวยจากเรื่องที่ชอบอยู่แล้วยังไงก็ต้องเปิดนะครับเปิดเลยบีก็ไม่พร้อมด้วยโอเคครับ อัปเดตนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม